ช่วงนี้มอบหน้าที่และบทบาทการแสดงหน้าหน้าเวทีครับจากพระเอกวัยหวานหลายย่าโบโคราชประจำทีมงานของวรต้อสิมานครชุดใหญ่สายหนึ่งครับพระเอกวัยสิบเก้า พระเอกน้องแมนเพชรรัตน์สิมานคร
ออกมาตั้งท่าผมนามว่าไอ้ทุ่งชีวิต ก็มุ่งแต่จะเมา ผมนี้ชื่นช่ำ กินยันคำเช้า ก็เพราะ ว่าเรา หวานลิ้น นี่พอ ลมหาย มาตายโหงพ่อผม หลงโรงรับรู้แต่ชีวิตไม่แย่ก็ยังมีแม่อยู่ยี่สายทองคอยดูแด่ดิล วันนี้เขาว่า มีงานวัด จะเที่ยวให้ ถนัด งานเนินแต่ยังไงยังไง ถ้าไปก็ต้องมีเงินประเดี๋ยวเพื่อน จะเมินดูหมิ่น ใช่ผมทะโมนประเดี๋ยวตะโกนเรียกแม่และไม่มัวอาเล่นแง่ขอเงิน สักห้าร้อยได้ไหม เนื้อแกคงไม่มองเมินคงไม่ทำผิวเพลินหกพิน ใช่ผมระยำทำตัวแย่ๆร้องเรียกให้แก ได้ยิน แม่
อ้า
ยายสายทอง
บทบาทสายทอง รับบทบาทการแสดงโดยนางเอกอมตะส่องแสงสีอำไพ
ทอง ทองของทอง <laughs> เรียกอะไรแม่เหรอลูก
แม่
เออ
ที่ฉันเรียกแกเนี่ยฉันก็ต้องมีธุระดิถ้าฉันไม่มีธุระฉันจะเรียกแกไหมล่ะเออ
เออเออเออมีธุระอะไรลูกมามามาคุยกันจะกินอะไรกันนักหนาแล้วลูกมาโอ้ยจะ
แม่
ไหวไหมเนี่ยลูก
ที่ฉันเรียกแกออกมาในวันนี้นะ
เออเออ เออลูก
วัดบ้านนุ่งสโหนทองเขามีงานวัดฉันอยากจะไปเที่ยว
อ๋อ
แต่ติดอยู่อย่างเดียวตรงฉันไม่มีตังค์ที่ฉันเรียกแกออกมาฉันอยากได้สตังค์ไปเที่ยวจ้ะแม่
ไม่มีจักบาท
อะไรกัน
เออ
ไม่มีได้ยังไงแม่
ไม่มีลูกไม่มีจริงๆ
ฉันรู้นะถ้าแกไม่มีใครมีก็ไอ้ไทยไงล่ะแม่
เออใช่แม่ลืมไปใช่
เป็นวาสนาที่ฟ้ากำหนดจะได้เป็นโอรสลูปหล่อ จะทิ้ง ความหลังโดยไม่รั้งรอยอมทิ้ง แม่พ่อเปิดเผย เขาเอ่ยชัดเจนให้เป็นเคยเจ้าเสมือนบุญเก่า มาเกย เขาว่าแข่งเรือแข่งรถ แข่งกันได้หมดครับแม่ แข่งไม่ได้แน่ คือดวงมนุษย์ใช่ผม จะหยุด ยวนยั่วความหล่อเป็นทุน เจ้าบุญทุ่ง ดูช่าง เรื่องรุ่ง สุขร้ายยอมทิ้งครอบครัวไม่กลัวใคร ถึงใครจะมองว่าเป็นชายใจชั่วหากแมนตราบใด ที่ใจยังเต้น ทุกคนย่อมเห็น แก่ตัว
เป็นเวลาเดียวกับที่แม่สายทองก็เดินทางมาถึงพอดี
สุขสบายจริงๆ
โอ้ย
ชีวิตของเรา
ดูสิ
ราชบุตรเคยบุญทุ่งผู้นี้
แสงสีมันมากมายขนาดนี้พอทงเขาจะไม่กลับบ้านสักทีต่อไปนี้นะคะทองไม่ใช่ทองธรรมดาแล้วนะคะต่อไปเนี่ยทองคนนี้จะได้เป็นแม่แม่ย่าเจ้า ถามทหารก็ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่พี่ถนอมเนาะ ให้รวยเลยนะคะคุณพี่ ไม่รู้ว่าพระทุ่งเขาอยู่ที่นี่หรือเปล่าจะเข้าไปหาจะดีกว่า ทุ่งเอ้ยทุ่งของทอง
รู้สึก เหม็นกลิ่นคนจนเหลือเกิน
ไม่ย่าเจ้าหน้าบ้านทางสตีนช่าง ทุ่งของทอง อยู่ไหนเนาะทุ่งของทอง
ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจที่ได้มอบให้
ทุ่งทุ่งเอ้ยอยู่ที่ไหนเนาะ
เอ้า แม่ เดี๋ยวก่อนไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแกเข้ามานี่ก่อนเลยนะ เดี๋ยวฉันไปปิดประตูก่อน
อ่ะ
นี่แม่
เออ
แกมาทำอะไรภายในเมืองเนี่ย นี่ถ้าแกคิดถึงฉันเนี่ยแกไม่ต้องเข้ามาหาฉันภายในเมืองเดี๋ยวฉันเนี่ยเสร็จงานเสร็จการแล้วฉันจะกลับไปหาแกที่บ้านเอง
ทำไมเองพูดอย่างนี้แล้วลูกแม่รอเองตั้งนานเองไม่ไปหาแม่สักทีแม่คิดถึงแม่ก็เลยมาหาแม่
นี่แม่เดี๋ยวก่อนนะ
แม่มาหาเองแม่เอาของฝากเองด้วยนะ
เอาอะไรมาฝากเนี่ยฮะแม่โอ้ย
ปลาร้าซับ
เหม็นออกไปเดี๋ยวนี้เลยไปแม่ไป
จะเหม็นยังไงก็มาก่อน
ฉันไม่ชอบเดี๋ยวนี้ฉันไม่กินแล้วฉันจะบอกอะไรแกให้รู้ไว้เดี๋ยวนี้ฉันกินนี่ เค เอฟ ซี พิซซ่าอย่างนี้นี่ชาบูนี่แกกินเป็นเปล่า
เออเคยกินแต่โครงไก่ทอด
บันนอก นี่แม่แกกลับไปซะเถอะนะเดี๋ยวฉันไปหาแกเองไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทุ่งของทองนี่เองเป็นราชบุตรเขยจริงๆเหรอลูกดูสิเนี่ยสงสัยชุดนี้จะเป็นชุดราชบุตรเขยเลยสิท่าแล้วเมียเองน่ะอยู่ไหนสะใภ้แม่น่ะ
เมียฉันน่ะเหรอองค์หญิงลุ่งทิพย์อย่างนั้นน่ะเหรอ
อืม
เขาก็พักผ่อนของเขานะสิแม่แกจะมาถามอะไรถึงเมียฉันอีกไม่กี่เวลาฉันก็แต่งงานแล้ว
ให้ แม่ จะไม่ถามเลยยังไงก็แม่จะเป็นแม่เองแม่ก็อยากจะรู้จักลูกสะใภ้น่ะสิ
แม่ไม่ต้องไปรู้จักเขาหรอกไปกลับไปซะเถอะแม่ไปไปนะไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะให้แม่กลับไปไหนแม่ตั้งใจมาหาเอง
แม่
ฮะ
แกจะมาหาฉันมีธุระอะไร
ไม่มีธุระแต่แม่คิดถึงแม่อยากจะนอนแกเองก็สองสามคืนนะลูก
อะไรนะจะนอนกับฉันสองสามคืน
อ๋อ
ฉันคงให้แกนอนด้วยไม่ได้เสียใจด้วยแม่เพราะว่าฉันเองกราบทูลกับองค์กษัตริย์เทพทัตว่าฉันเองไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีญาติโกโหติกาที่ไหนทั้งนั้นแหละส่วนแก
อ๋อ
มาทางไหน ก็กลับไปทางนั้น
ดวง เอ็งพูดเล่นกับแม่ใช่ไหมลูก
แม่ ฉันไม่ใช่เด็กอมมือนะที่ฉันต้องมารู้ผู้เล่นกับแกฉันโตแล้วไป กลับไปซะ ฉันไม่อยากเจอหน้าแกณตอนนี้ฉันสุขสบายอยู่แล้วแกอย่ามาเป็นตัวถ่วงความเจริญของฉันเลยแม่ไป
ทง ทำไมเอ็งพูดกับแม่อย่างนี้ล่ะลูกแม่รักเอง แม่คิดถึงเอง แม่ถึงมาหาเองนะลูก ทำไมเองเสือกใส่ไล่ส่งแม่อย่างนี้ล่ะลูก ทง เองทำกับแม่อย่างนี้ มันบาปนะลูกนะ
ทำไม บาปกรรมที่ไหนกัน บาปมันสูบบุหรี่ขี่ช้างมาหรือไงฮะฉันไม่สนใจหรอกนะไอ้บาปบุญคุณโทษอะไรเนี่ย แต่แกเนี่ยจะมาเป็นตัวซวยกับฉันถ้าไอ้อีต้นได้เห็นทหารน้อยใหญ่เห็น แล้วรู้เรื่องนี้ว่าฉันกับแกเป็นแม่ลูกกัน ฉันซวยแกกลับไปซะ กลับไป
ทงเดี๋ยวก่อนลูก
มานี่ไป เฮ้ย
ทง
สกปรกมอมแมมและนี่แต่งตัวอะไรมาเนี่ยฮะผ้าถุงเนี่ยปะแล้วปะอีกขาดแล้วขาดอีก ผ้าเช็ดเท้าของฉันเนี่ยนะ ยังดูดีกว่าผ้าถุงที่แกใส่มาในวันนี้อีก ไปเถอะแม่ อย่าให้ฉันต้องทำอะไรไปมากกว่านี้เลย
แม่ไม่โกรธเองหรอกนะลูก ที่เองรังเกียจแม่ การที่แม่แต่งตัวอย่างนี้ อาจจะทำให้เองนะอายคนอื่นเขา แม่ไม่บ้านหรอกลูก แต่ทุ่ง ถึงอย่างไร แม่ก็เป็นแม่ของเองนะลูก แม่มาหาเอง แม่คิดถึงเอง แม่รักเอง แม่รับปากนะลูกแม่จะไม่บอกใครเลย ว่าแม่เป็นแม่เอง แม่ขอนอนกับเองสักคืนนั้นแล้วแม่จะกลับลูก
แม่ แกนี่มันพูดไม่รู้เรื่องหรือไงฮะผมเนี่ย ผมงอกสองสีแล้วนะ
ทุ่ง
พูดไม่รู้เรื่องหรือไง ฉันบอกว่าไม่ให้นอนก็ไม่ให้นอนเฮ้ย อย่ามาแตะเนื้อต้องตัวฉัน
ทำไมเองที่เป็นคนอย่างนี้ล่ะลูก
แม่ แกบอกว่าแกรักฉันอย่างงู้นอย่างนี้ฉันอยากจะถามแกตลอดเวลาที่ฉันเติบโตมาฉันเคยมีอะไรดีหรือเปล่าเปล่าเลยฉันเกิดมาที่บ้านทุ่งสโนทองฉันก็กินแต่เหล้าเมาแต่ยา ฉันอยากจะถามแกรถสักคันแกให้ฉันได้ไหมทองสักเส้นแกมีให้ฉันใส่หรือเปล่าแหวนสักวงแกมีหรือเปล่าเปล่าเลยแกไม่มี ในเมื่อแกไม่มี แกให้ฉันไม่ได้ สิ่งที่แกควรทำก็คือกลับไปที่บ้านทุ่งสโนทองซะ แล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก ไป
ดู ทำไมเองพูดกับแม่อย่างนี้เลยลูกถึงแม่จะไม่มีอะไรให้เอง แต่มีแม่จะมีความรักให้เองนะลูกทองของแม่
ความรัก
อย่าสงสัยไล่ส่งแม่อย่างนี้เลย
ความรักที่แกมีให้ฉันเนี่ย ฉันบอกเลยว่ามันกินไม่ได้เงินทองตั้งหากล่ะที่ทำให้ฉันสุขสบายมีกินมีอยู่มีใช้
ทำไมพูดอย่างนี้ลูก
แม่
เองลืมแล้วเหรอทุกสิ่งทุกอย่างลูกของแม่ทุก
ไป เฮ้ย
อย่าไล่แม่เลยต้องของแม่
นี่แกจะกลับหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ทำไมพูดกับแม่อย่างนี้แม่รักเอง เราเนื้อสิ่งอื่นใด ลืมหมดสิ้นแล้วลูก
นี่ พูดดีก็แล้วพูดร้ายก็แล้วแกจะกลับหรือเปล่า
ไม่กลับ
แกไม่กลับใช่ไหม
ขอแม่นอนกับแม่สักคืน
หาว่าฉันไม่ดีไม่ได้นะ
อย่าทำแม่เลยลูก อย่าทำแม่ มันบาปอย่าทำแม่
แกช่วยเอามือสกปรกสกปรก ออกไปจากเท้าฉันหน่อยนะ
อย่าไล่แม่ มาน้ำนมของแม่ที่เองดื่มกิน เองลืม
เอ๊ะ แกนี่มันยังไงเนี่ย ฉันบอกให้แกกลับไป หรือว่าแกอยากจะได้อะไร แกบอกฉันมา และฉันจะให้ แกพูดมาว่าแกอยากจะได้อะไร
แม่ไม่ต้องการอะไรจากลูกเลยแม่ต้องการอย่างเดียว ความรักและห่วงใยจากลูก ลืมหมดแล้วเหรอลูกค่าน้ำนมของแม่เลี้ยงเองมา เองไม่รู้คุณค่าของแม่บ้างเลยหรือไรตัวของแม่
อ๋อ ฉันรู้แล้วว่าแกอยากได้อะไร ที่พูดพร่ำภาวนามาแม่รักทุ่งอย่างนี้นะแม่รักทุ่งอย่างงู้นอย่างนั้นอยากจะได้อะไรเดี๋ยวแม่หาให้แม่ขอนอนด้วยสักสองสามคืน ทุย แก มันก็พูดได้แค่เพียงลมปากเท่านั้นแหละ ที่แกเข้ามาเนี่ยอยากจะได้ค่าน้ำนม ได้ งั้นแกช่วยบอกฉันที ว่าค่าน้ำนมทั้งหมดทั้งมวลแกเนี่ยมันเท่าไหร่กัน เดี๋ยวฉันเนี่ยจะให้เงินแกไปแล้วกัน เท่าไหร่บอกมา
ทำไมเองทำได้อย่างนี้ ความรักของแม่ มันมีค่าเหนือสิ่งอื่นใด มันมากกว่าเงินกว่าทองและแม่บอกไม่ได้ เพราะแม่ไม่เคยคิดค่าตอบแทนจากโลกเลยแม้แต่น้อย
อย่างนั้นเหรอ ได้ ไม่เป็นไร ถ้าแกบอกว่าแกให้ค่าน้ำนมฉันไม่ได้ ตีค่าน้ำนมไม่ได้ฉันเองก็จะให้แก แป๊บหนึ่งเงินเยอะหน่อย นี่เงินบาทเดียวและแกจงจำใส่ใจไว้นะนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแกไม่ใช่แม่ฉันฉันไม่ใช่ลูกแกแกไม่ใช่แม่ฉันฉันไม่ใช่ลูกแกแกไม่ใช่แม่ฉันฉันไม่ใช่ลูกแกไป
ท่านผู้ชมที่เคารพรัก ซื้อค่าน้ำนมแม่ ด้วยเงินเพียงแค่บาทเดียว แล้วเดินข้ามแม่ไปอย่างไม่ใยดี
ฟังกล่าวสักนิด โปรดพิจารณานี่มันลายเข็นข้า คมขี ไม่แนงไม่นายความหมายนั้นมีมันสร้างเรื่องมองสี อดสู้
ว่ายังไง
นี่เองคิดซา จะท้าสวยได้โปรดจงช่วยอุ้มช
มัน
ฉั
ู
โกหกพี่ค่ะฝ่าบาท
นจัดการเอง มึงบ้าบังอาจมาก
ฝ่าบาทต้องเชื่อกระหม่อมฉัน
ช้าก่อนนะคะเสด็จพี่ ไทย
ลุงทิพย์